สวัสดีครับวันนี้ตามติดชีวิตพอด น้องพอดมาดูเครื่อง repair แบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับก็ คุณย่าก็รับของให้นะครับแล้วก็เอามาให้ <laughs> นะ ตัวนี้นะครับก็เห็นสนใจก็เลยถ่ายวิดีโอเลยตอนนี้นะครับก็ลงคลิป ในช่วงปีใหม่ อาพอด bye bye หน่อยลูก
อันนี้เนี่ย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 
คอนเซปต์เราต้อง bye bye นะครับโอเคครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวนะฮะไม่ตามติดชีวิตพอละตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เขารีวิวกันมาเยอะมากฮะ ก็คือเอามาในส่วนของ การ อ่า repair นะหรือการซ่อมบำรุงแบตเตอรี่นะครับมอไซค์ผมมีปัญหาก็คือว่ามันไม่ไม่ชาร์จแบตนะครับรถไม่ชาร์จแบตลองซ่อมตาม YouTube แล้วนะครับก็ อาจจะต้องไปร้านมอไซค์จริงๆแล้วเดี๋ยวต้องลองดูอีกทีนึงเพราะว่าเปลี่ยนตัว กล่องวงจรแล้วมันก็ไม่ชาร์จไฟเหลือน้อยก็เลยซื้อตัวนี้มา ชาร์จแบตไปก่อนนะครับนะเบื้องต้นตัวนี้ชาร์จรถยนต์ได้นะเวลา อ่าดับนะฮะได้มาสี่ร้อยนะครับได้มาสี่ร้อยบาทนะครับตัวนี้อันนี้ก็เพิ่งรีวิวไปนะครับของอ่าเอาไว้ power bank นะครับ สามหมื่น มิลลิแอมนะตัวนี้ดีมากเลยนะครับ ของอ่าตัว Remax นะฮะ Remax นะครับโปด้านี่นะก็เป็นตัวที่อ่าใครที่ ไม่ค่อยกลับบ้านเร็วนะฮะก็ใช้ตัวนี้ <laughs> นะหรือว่าไปเที่ยวต่างๆนะใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ ครับก็คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับก็คือดูในส่วนของ อ่า <laughs> การ อ่า จะรีรีวิวในส่วนของ ตัวชาร์จแบตนะครับแต่ว่าลูกมามาช่วยนะช่วยทำนะครับก็เลย อ่าถ่ายคลิปซะเลยนะครับในส่วนนี้นะฮะอาพอด ไม่ยอมพูดเลยครับอันนี้ก็ห่วงเล่นอย่างเดียวเลยหนีบอย่างเดียวเลย หนีบเสื้อตัวเองนะแล้วก็ร้องโวยวาย <laughs> ใช่พอด ครับก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของไปไหนไม่ได้นะที่เคยรีวิวไปก็ช่วงนี้รีอ่าโควิดระบาดทั่วประเทศแล้วนะครับ นะ ก็ไม่รู้ว่าใครติดบ้างอะไรบ้างนะครับก็ช่วยกันนะฮะป้องกันแล้วก็ดูแลตัวเองนะครับเพื่อจะไม่ติดคนอื่นหรือว่าทำให้ตัวเองปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ ก็เป็นห่วงนะฮะทุกท่านนะฮะที่ติดตามชมทุกคนนะเราก็เป็นห่วงเหมือนกันนะเราก็ยังมีลูกน้อยนะแล้วก็คุณแม่นะครับที่ อ่าต้องป้องกันอย่างดีด้วยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวจะไปลองใช้ดูนะฮะ ในส่วนของตัว ตัวชาร์จแบตเตอรี่นะฮะหรือ repair ตัวนี้ใช้ได้ทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ลืมแจ้งไปนะครับเผื่อสนใจนะครับก็ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวก็ ถ่ายเสร็จก็ลองใช้ดึงแบตเตอรี่ออกมาใช้เลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากอ่าพอส bye bye หน่อยลูก bye bye ยิ้มหวานด้วยโอ้โหโอเคครับ สวัสดีครับโอ้โหเพิ่งหันมองโอ้เยี่ยมเยี่ยมด้วยเยี่ยมเยี่ยม โอ้โหอายอายเอาดูดูดูจะหยุดถ่ายนะครับแต่เจออะไรก็ไม่รู้ โอ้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 โหโอ้โหโอเคครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับโอ้โหเดินไปเดินมาครับ